กับสภาวะเศรษฐกิจที่เราเผชิญอยู่ทุกวันนี้ ผู้นำตัวจริงพร้อมรับกับทุกสถานการณ์แล้วหรือยัง เชิญก้าวสู่เส้นทาง The Boss หลักสูตรแห่งผู้นำตัวจริง จากประสบการณ์กว่า 28 ปี สมาชิกกว่า 4,000 คน คือบทพิสูจน์ความสำเร็จในการสร้างผู้นำ The Boss รุ่น 84 New Era สร้างขุมพลังแห่งความรู้คู่พันธมิตรที่แข็งแกร่ง เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ โทร 0918182288 ถึง 90
เข้าสู่ช่วงที่2ของคนข่าวมองข่าวนะครับก่อนจะไปพูดคุยกันกับคุณชาลีรัตนวชิรินทร์นะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทครอบครัวเป่ายิงชุบจำกัดนะครับก็มาที่ข่าวประชาสัมพันธ์กันก่อนละกันนะครับช่วงนี้นะครับเราไปพูดคุยกันครับกับคุณชาลีรัตนวชิรินทร์ครับท่านเป็นผู้บริหารกรรมการผู้จัดการบริษัทครอบครัวเป่ายิงชุบจำกัดครับสวัสดีครับคุณชาลีครับ
สวัสดีครับคุณวรพงศ์ครับผม
ครับผมพอได้ยินชื่อว่าเป่ายิงชุบนี่ทุกคนน่าจะพอจำได้นะครับว่าเป็นแบรนด์หรือเป็นยี่ห้อของธุรกิจอะไรครับคุณชาลีช่วยเฉลยหน่อยได้ไหมครับ
ครับผมเราเองเราบอกว่า หลักจริงๆเราทำเสื้อยืดนะครับแต่เราบอกว่าเราไม่ได้ขายเสื้อยืด
อ่าใช่ครับ อ๋อครับ
เราเป็นผลิตภัณฑ์และบริการแห่งแรงบันดาลใจครอบครัวอบอุ่น ครับผม
โอ้โห นี่วลีเด็ดมากนะฮะ
ครับผม
เป็นผลิตภัณฑ์แห่งและแรงบันดาลใจแห่งครอบครัวอบอุ่นเหรอฮะ
ครับผม ครับผมผลิตภัณฑ์และบริการ
ทำไมเราถึงได้นิยามแบบนี้ครับคุณชาลีฮะ
ถ้าเราบอกว่าเราทำธุรกิจเสื้อยืดเราคงอยู่ไม่รอด
อืม
คนใส่เสื้อยืดเองเนี่ยเขาต้องการ present ตัวเอง จริงๆทุกคนใส่เสื้อผ้าอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็อยากบอกอัตลักษณ์ความเป็นตัวตนของเขา
ครับใช่ครับ
นี้ความเป็นตัวตนของคนที่สวมใส่ผลิตภัณฑ์เป่าชุบเนี่ย เขาบอกคนรอบข้างบอกสังคมว่าเขาเป็นคนรักครอบครัว อันนั้นคือนี่นะความคิดของ
อ๋อ
องค์กรเรานะฮะ
ครับ ทำยังไงเราถึงให้แบรนด์เป่ายิงชุบเป็นแบรนด์ที่เหมาะสำหรับคนรักครอบครัวมันเริ่มต้นมาได้ยังไงทำยังไงฮะ
มันอาจอย่างนี้อาจจะต้องเล่าถึง ในอดีตครับ
ยาวเลยใช่ไหมฮะ <laughs> เอาสั้นๆก็ได้ครับ
ยาว เอาสั้นๆก็ประมาณว่าเราก็ ตอนเริ่มต้นเนี่ยเป็นเสื้อยืดธรรมดาเสื้อยืดก็ค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆจนกระทั่งเราเป็นเสื้อเด็กพอมาเป็นเสื้อเด็กปุ๊บเนี่ยเสื้อเด็กเป่ายิงฉุบเมื่อชื่อกับแบรนด์ก็ไปกันได้แล้วก็ขายดีนะครับแต่
ครับ อ่า มันก็ดูน่ารักดีนะครับเป็นการละเล่นเด็กๆสมัยโบราณเป่ายิงชุบใช่ครับ
ครับผมครับผม ครับผมก็ขายดีเลยนะครับแต่ท้ายที่สุดมันก็มีพวกแบรนด์ license พวกมิกกี้เมาส์โดราเอมอนเข้ามาตีตลาดเรา
อ๋อพวก character ต่างๆใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ เราก็ต้องหาตำแหน่งทางการตลาดใหม่ท้ายที่สุดเราก็ ถ้าเราขายเฉพาะเสื้อเด็กเนี่ยเราก็บอกว่าถ้าเราขายเสื้อครอบครัวเราไม่มีอะไรเสียเลย
อืม
แต่ถ้าเราขายได้เราจะขายได้ทั้งพ่อแม่ลูก
อ๋อ
พอเห็นภาพไหมฮะเราก็เลยเริ่มวางตำแหน่งตัวเองว่าเราเป็นเสื้อครอบครัวอบอุ่น
ฮะฮะฮะ
ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่เราเริ่มขายคือเราเสื้อขายเสื้อรักแม่
อืม
เมื่อปีประมาณสัก4 48นะครับ4 47 4 47 48
ครับ
เสื้อรักแม่เราก็มีรักแม่อย่าลืมย่าลืมยายปุ๊บแล้วก็ออกมาปุ๊บแล้วก็เริ่มขายดี
อ๋อ
แล้วก็เลยเกิดตำแหน่งทางการตลาดใหม่ซึ่งปัจจุบันนี้คนก็ตามเราทั้งตลาดนะฮะเดี๋ยวตอนนี้ก็จะมีเสื้อพ่อแม่ลูกอะไรต่างๆเนี่ย
ใช่ใช่ใช่อ๋อจริงๆแล้วต้นตำรับนี่คือเป่ายิงชุบทำก่อนว่างั้น
ถูกต้องเลยครับเรากล้าพูดว่าเราเป็นเสื้อยี่ห้อแรกและยี่ห้อแรกเลยที่ทำเกี่ยวกับเรื่องครอบครัว
อื ม
แล้วก็เรากล้าพูดอันนี้พูดได้เต็มปากเต็มคำเลย
ครับครับ
เสื้ออีเวนต์ไม่ว่าจะอีเวนต์รักแม่ เสื้ออีเวนต์รักพ่อ
ครับ
หรือแม้กระทั่งอีเวนต์เสื้อครอบครัวใน
อืม
ช่วงซัมเมอร์
อ่า
เราเป็น brand leader ครับ
อ๋อ
เราจะพูดมาเลย
เราค้นพบอยู่นานไหมครับเราค้นหาอยู่นานไหมฮะเราถึงพบตัวตนว่าอ๋อตรงนี้แหละคือสิ่งที่เราต้องสร้างเขาเรียกว่าอะไรฮะ differentiate หรือความแตกต่างกับเสื้อยืดแบรนด์อื่นๆนะฮะ
ผมว่าสถานการณ์ก็สร้างเรานะฮะแล้วก็
อืม
หนึ่งคือตัวตนเราก็มีความรู้สึกนั้นแล้วเราก็มีความรู้สึก เวลาเราคิดเรื่องนี้เราทำเรื่องนี้เรามีความสุขนะแต่เรา develop แคมเปญอะไรออกมาเนี่ย
อืม ครับ
รักแม่อย่าลืมย่าลืมยายหรือแม้ทั้งปีที่ผ่านมาเนี่ยเรารักแม่รักมาก ง่ายๆอย่างนี้แต่เราก็ทำออกมาแล้วก็ขายดีนะฮะทุกวันนี้ใน
อ๋อ
segment ของตัวอีเวนต์เราขายได้ดี
มันไม่ได้เฉพาะช่วงเทศกาลถ้าอย่างนั้นผมฟังดูเหมือนมันเฉพาะช่วงเทศกาลไหมหรือจริงๆแล้วไม่ใช่
ในอันนี้เป็นกลยุทธ์เรียกว่ากลยุทธ์กลวิธีทางการกลยุทธ์อีกแล้วใน
ครับ
product ในบริษัทเรามีอยู่3กลุ่มใหญ่ๆคือตัวกลุ่ม
ครับ
mass กลุ่ม niche market แล้วก็กลุ่ม event market
อืม
แต่เราเรียกมัน MNE เนี่ยเรียกมันติดตลกเราเรียกว่า money เราจะว่า
มณีอ๋อ MNE
money คือเราจะมีกลุ่ม
มณีอ๋อฮะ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 
mass กลุ่ม niche market กลุ่ม event อย่างกลุ่ม mass นี่เราก็ตอนนี้เสื้อครอบครัวโดยทั่วไปพ่อแม่ลูกใส่ด้วยกันนะ
ครับ
น่ารักน่ารักใส่อะไรต่างๆเนี่ยอันนี้เราเรียกว่าเป็นกลุ่ม
ครับ
mass
อืม
กลุ่ม niche คือในอดีตเนี่ยมันเป็น niche นะครับตัวกลุ่มครอบครัวแต่ปัจจุบันนี้มันเป็น mass ไปแล้ว
ครับ
นะฮะ ส่วนกลุ่ม niche market เราก็เป็นพวกกลุ่มวิถีพุทธกลุ่ม คนรักช้างอะไรที่ดีๆงามๆเราจะทำเสื้อดีๆงามๆกลุ่ม
อ๋อการกระทำความดีงามเฉพาะเจาะจงใช่ไหมฮะ
ครับผมเราบอกว่าเราเป็น white t-shirt white t-shirt ในที่ไม่ได้หมายว่าเสื้อยืดสีขาวนะแต่เป็นเสื้อยืดที่ดีงามเราเป็น
อ่าฮะ
white t-shirt
จิตใจดีคิดดีทำดี
ครับผมแล้วก็กลุ่มอีเวนต์ก็คือรักแม่รักพ่อจริงๆเรายังมี
อ๋อ
main event แล้วก็มี sub event main event ก็รักแม่รักพ่อแล้วเสื้อครอบครัว
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นเสื้อส่วนใหญ่ของเป่ายิงชุบจะเป็นตัวเท็กซ์หรือจะเป็นตัวหนังสือมากกว่าเป็นรูปใช่ไหมถ้าอย่างนั้น
sub event อันนี้เองเราเรียกว่าเราเป็น marketing content เราขาย content มากกว่า
อ่า
เราขายความคิดเราขายความรู้สึก อะไรต่างๆเรา drive ตัว value added ของตัวผลิตภัณฑ์เราด้วย emotional value added ซะเยอะ
ครับ
ครับผม
ถ้าอย่างนั้นหมายความว่า
ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ขาย ครับผม
ผมมองไกลไปอีกนิดนึง
ครับผม
การที่ทำเป็น emotional แบบนี้เป็นตัวหนังสือเป็น text เป็นวาระโอกาสแบบนี้เนี่ย การลอกเลียนแบบมันไม่ง่ายเหรอฮะ
ครับผม ง่ายมาก
ใช่ฮะผมสกรีนบล็อกเดียวผมก็เขียนว่ารักแม่ได้เหมือนที่คุณเป่ายิงชุบทำแล้ว <laughs> เราทำยังไงตรงนี้เราทำยังไงน่าสนใจ
แต่ เราจะมีกลุ่มลูกค้าประจำซึ่งเขารู้จักเราดี
ครับ
เขา รู้ว่าเราผลิตของมีคุณภาพ
ครับ
เขาก็จะเฝ้ารอเรา
อ๋อ
ของเราขายแพงกว่าในตลาดนะครับแต่ถ้าเสื้อยืดทั่วๆไปแต่คุณภาพเราได้มาตรฐานแล้วก็ดีกว่าในตลาดทั่วๆไปแน่นอน
ครับ
ที่สำคัญสำหรับคนที่ผูกพันกับแบรนด์เราก็จะรู้ว่า เรามีกิจกรรมดีๆงามๆอย่างวันที่29เนี่ยเราก็มีพิธีล้างเท้าแม่
อืม
แล้วก็มีนิมนต์พระมาห้างเทศทำเราจะมีเรื่องราวต่างๆเหล่านี้คือคนที่สนับสนุนเราเนี่ย
ครับ
เขาไม่ได้สนับสนุนเพียงแค่เสื้อยืดแต่เขารู้ว่าเราคิดอะไรเราทำอะไรและเราเป็นอย่างนั้นจริงๆเราไม่ใช่ทำมาหากินง่ายๆแต่เราทำดีจริงๆ
ครับ เราทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่าเขาเนี่ยมีความสุขที่ได้ใช้แบรนด์เราใช่ไหม
สำหรับคนที่ ถูกต้องครับ
มีแบรนด์ loyalty โอ้โหนี่สร้างแบรนด์ loyalty สูงมากเลยนะอย่างเงี้ย
มีจริงๆจริงๆเนี่ยผู้บริหารยุคใหม่รุ่นใหม่ รุ่นลูกก็มาเขาก็หงุดหงิดกับเรื่องถูกก๊อปปี้มาก
ใช่
จริงๆเราก็ไปจดเราจริงๆมันเป็นงานศิลปกรรม
ครับ
เราก็สามารถฟ้องร้องจับได้เราก็ไม่เคยจับนะฮะ
อืม
ในอดีตเราก็ยังคิดว่า ให้เขาก๊อปปี้เราก็ดีนะก็ทำให้คนมี
จะได้รู้จักเราใช่ไหม
ผมมองอย่างนี้ว่าเขาก๊อปปี้เรารักแม่อย่าลืมย่าลืมยายรักแม่แค่เป็นคนดีรักแม่กอดแม่
หรือว่าไง อ่า อ่าโตมาได้เพราะยายด่าอะไรเงี้ยนะ
สื่อ <laughs> คือผมมองว่าดีกว่าเขาไปก๊อปปี้เรื่องราวที่มันแย่ๆในสังคมแล้วก็เผยแพร่ความไม่ดีในสังคมไปเลย
อ๋อ
ถ้าไปก๊อปปี้ถูกใจให้ฟรีทำดีให้เบิ้ลโอ้ใส่เสื้อเราดีกว่าก๊อปปี้เราไปเถอะผมคิดอย่างนี้นะ
อ๋อก๊อปปี้ความดีเราไม่ว่ากัน
<laughs> ผมคิดอย่างนี้ เขาก็ช่วยเรา
อ๋อ
โอเคคนที่มีกำลังซื้อของแท้ก็ซื้อของเราคนที่ไม่มีกำลังซื้อของก๊อปปี้แต่เขาก็ใส่เสื้อดีๆความคิดดีๆสังคมดีงามก็ดีไม่ใช่เหรอผมคิดอย่างนี้นะ
เออ โอ้เยี่ยมเลยคุณชาลีคิดอย่างนี้สุดยอดมาก
แต่รุ่นลูก อาจจะเริ่มไม่ค่อยคิดอย่างนี้แล้วนะครับ
ของคุณชาลีนี่ถือว่าเป็นรุ่นแรกที่ทำตรงนี้เลยใช่ไหมฮะ
ครับผมเราเริ่มตั้งแต่สมัยเล็กๆเรื่องแรก ขายบนมาบนคลองเป็นร้าน เล็กๆบนมาบนคลองก็ทำมาเลย
จะบอกว่าผมจำได้นี่เดี๋ยวจะเอาผมแก่
<laughs> ครับผม
ผมเนี่ยจำได้นะผมก็เป็นลูกค้าเป่ายิงชุบตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วอะ สมัยก่อนนั้นไม่มีการสร้างแบรนด์เสื้อยืดผมว่าน่าจะเป็นแบรนด์แรกๆของคนไทยเลยนะฮะที่มียี่ห้อ
<laughs> โอ้ขอบคุณ ใช่ ถ้าย้อนไปยุค
ขายเสื้อยืดแล้วมียี่ห้อ
ถ้ายุคนั้นก็จะมีเสื้อยืด ผู้นำจริงๆน่าจะเป็นแตงโมนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
แตงโมก็เป็นรุ่นพี่ The Boss ด้วยรุ่นพี่ธรรมศาสตร์ด้วย
อ๋อเหรอครับแตงโมเขาเล่น
เป็นพี่ที่ผมรักมาก
The Boss ด้วยเหรอฮะ
เรียนครับโอ้เป็นพี่ใหญ่คนหนึ่งเลยเป็นคนที่ผมเคารพรักมากคนหนึ่ง
โอ้ของคุณชาลีนี่ก็ไม่ธรรมดาคุณผู้ฟังฮะ
ครับผม
The Boss รุ่น26ครับ ตอนนี้เขาจะรุ่น 84กันอยู่แล้ว
ครับผมครับ พี่อดิศรแตงโมนี่รุ่น2เลยนะ
อ๋อเหรอครับ
<laughs> ครับผมก็
โอ้รุ่นสองเลยเหรอฮะ
รุ่น2
โอ
รุ่นเดียวกับพี่วิสุทธ์เลยครับ
้ แล้วคุณชาลีมาเข้าเดอะบอสรุ่นที่26นี้ได้ยังไงอะครับ
ตอนนั้นเราพอเราจบใหม่ๆ เราก็ก้มหน้าก้มตาทำธุรกิจ
ครับ
ก้มหน้าก้มตาทำธุรกิจพอเงยหน้ามาอีกทีหนึ่ง เพื่อนฝูงคนรอบข้างต่างๆมันบริบทมันเปลี่ยนไปหมดแล้วแต่เราก็เป็นพ่อค้าเป็นคนทำธุรกิจที่กำลังเติบโต
ครับ
รุ่น26นี้ย้อนไปก็สัก20ปีเลยนะครับตอนเรียนนี่ก็ปีสัก38ปีนี้ปี58และ20ปีพอดี
น่าจะประมาณ โอ้ ครับ
ครับผม
ไอ้ที่บอกเปลี่ยนแปลงนี่อะไรมันเปลี่ยนแปลงฮะ
ตอนนั้นเอง บริบทคือ ต้องมองอย่างนี้นะครับว่าเด็กคนหนึ่งจบมหาลัย
ครับ
ก้มหน้าก้มตาทำธุรกิจ
ครับ
เพื่อนฝูงบริบทคนรอบข้างก็เปลี่ยนไป
อืม
เงยหน้าขึ้นมาไอ้เพื่อนที่เราคบเพื่อนนักเรียนก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีกันนะ
ครับ
แต่ก็จะมีในสังคมธุรกิจมันก็เปลี่ยนไปแล้ว
อืม
ถ้าเราค้าขายไปเรื่อยๆก็เป็นเด็กในโบเบประตูน้ำเด็ก แล้วก็อยากจะหาสังคมหาความรู้เราก็ควรจะต้องปรับเรื่อง ความรู้ว่าจริงๆทุกๆ10ปีผมว่าความรู้มันเปลี่ยนไปเนาะ
อืมใช่ใช่ใช่
ตอนนั้นผมก็เริ่มที่จะหาความรู้ แล้วผมก็โชคดีผมไม่แน่ใจตอนนั้นผมรู้จัก The Boss ได้ยังไง
อืม
แต่ก็ได้ยินจากพี่อดิศรพูดเนี่ยครับ
พี่อดิศรนี่คือเจ้าของแตงโมใช่ไหม
แล้วก็ นะครับผม
ครับ
ท่านก็ ผมถือว่าท่านเป็นมหามิตรนะครับเป็นพี่ที่ดี
อืมครับ
ท่านก็บอกว่าเนี่ยน่าจะเป็นพี่อดิศรเนี่ยเป็นคนแนะนำให้ผมเรียน
ครับ ครับ
แล้วผมก็เข้ามาเรียนแล้วก็ไม่ผิดก็เป็นอะไรที่ทำให้เราขยับขยายวิธีการคิดแล้วก็เติบใหญ่ขึ้นแล้วทำให้
อืม
ธุรกิจหลังจากนั้นเราก็มีรูปแบบการเจริญเติบโตแล้วก็กล้าคิดในการขยับขยายธุรกิจมากขึ้นอีกเยอะ
ตอนนั้นถือว่าตอนที่เข้ามาเรียนรุ่นที่26นี่ธุรกิจเราใหญ่แค่ไหนแล้วครับพี่ชาลีฮะ
มันประมาณนี้ได้ไหมประมาณว่าเด็กมาบนคลองไปเป็นเด็กจตุจักรเริ่มค้าขาย เข้าอย่างตอนนั้นยังไม่ได้เข้ายังเป็นเด็กจตุจักรแล้วก็เริ่มมีหน้าร้านเริ่มส่งให้แมคโครโลตัสอะไรอย่างนี้
อ๋อครับครับ
ตอนนั้นฮะ เริ่มจะให้แมคโครเพิ่งเริ่มเกิดเองมั้งครับ
อ่าฮะ
ครับก็อารมณ์ประมาณนั้นครับอารมณ์ประมาณ
อืมยังเขาเรียกว่ากำลังค่อยๆทะยานออกสู่ท้องทะเลกว้างไกลว่าอย่างนั้นเถอะ
ก็ประมาณนั้นซึ่งปัจจุบันนี้แล้วก็พัฒนาขึ้นมาเยอะ
อื ม
ก็ต้องถือว่าเป็นอานิสงส์ของการได้เรียนได้รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ สำหรับเราคือย้อนไป20ปีที่แล้วตอนนั้นอายุ30ต้นๆ
ครับ
31 32
โอ้กำลังไฟแรงเลย
แล้วก็ได้รู้จัก พี่ๆอย่างพี่อดิศรพี่วิสุทธิ์
อืม
พี่ปีชาสมวัฒนา
ครับ
ก็เนี่ยเจ้าของแตงโมเจ้าขององุ่น
องุ่นอืม
เจ้าของควายนาว
อืม
พี่พิเชษตอนนั้นก็ทำอยู่โรบินสัน
ใช่ครับ
แล้วเป็นเด็กมากก็ไปนั่งอยู่ในวงเวลาประชุม เราก็คิดนะโอ้โหเขาทำไมกล้าคิดอย่างนี้วะ
อ๋อ เออ
เอ้ยเขาคิดได้ยังไงวะ แล้ว
อ๋อ
เราก็ ผมว่าผมโชคดีนะที่ได้นั่งอยู่ในวงพี่ๆเขา
ฮะ
ก็เลยทำให้เรา เรากล้าคิดกล้าทำแล้วพัฒนาไปได้ยิ่งอีกคือนอกจากความรู้ที่ได้
อืม
ในเชิงการบริหารการจัดการ
ครับ
เรายังได้ผมใช้คำว่ามันไม่ใช่ไปมาหามิตรเนี่ยคือมาหามิตรเลย
มหาเลยมหามิตรเลย
มิตรผู้ยิ่งใหญ่เลย มาหา มิตรผู้ยิ่งใหญ่คือกัลยาณมิตรที่ดีอย่างพี่แต่ละท่านนั้นผมว่างดงามมาก
อื ม
คือท่านไม่ได้คิดถึงแค่เรื่องธุรกิจ
ครับ
ท่านคิดถึงเรื่องสังคม ถึงความรับผิดชอบต่อสังคมอะไรต่างๆ
โอ้เยี่ยมเลย
ก็ทำให้เราเติบใหญ่ซึ่งมันไปสอดรับกับจริตของเราที่เราเป็นเด็กธรรมศาสตร์ด้วยอะไรเงี้ย
อื
ก็เลยยิ่งทำงานก็มีความสุข
ม สวัสดีครับพี่ครับผมก็เป็นรุ่นน้องธรรมศาสตร์พี่แล้วกันครับ
ก็ดีฮะกิจ อ๋อแล้วครับคณะไหนครับ
ผมจบนิติศาสตร์
ผมเศรษฐศาสตร์ครับเศรษฐศาสตร์ 26ด้วย
จะถามรุ่นเลยนะถามรุ่นเดี๋ยวมันฟังดูแก่ไงไม่รู้ เอ๊ะแต่ว่าของพี่ชาลีนี่ก็ไปเรียน
ดีครับ
The High Flyer รุ่นที่5ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่
High Flyer นี่คืออะไรหลายคนอาจจะยังไม่ทราบ
ตอนนั้น หลัง High Flyer รู้สึกไม่ค่อยมีไม่ได้ High Flyer คือผู้ที่จบ The Boss
อ่า
แล้วก็มาเรียนหลักสูตร High Flyer ซึ่งจะมีคละรุ่น
อ๋อเหมือนกับบินให้มันสูงขึ้นไปอีกงี้ใช่ไหม
ครับผมอย่างผมรุ่น26ผมก็ได้รู้จักรุ่น23รุ่น22รุ่นคละต่างๆคละรุ่นกันมา
อ๋อคือ The Boss แต่ละรุ่นก็อาจจะมาอบรมรุ่นนี้อีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
เรียนนะ ใช่ผมก็ในรุ่นนั้นก็ได้รู้จากพี่ๆอีกหลายคน ก็พี่วิชัย EGV ตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หลายๆท่านก็ดีนะผมว่าหลักสูตรผมว่า สมัยนั้นอาจารย์หลุย ท่านมีกุศโลบายในการวางหลักสูตรทำให้เกิดความแข็งแกร่งในกลุ่ม นักธุรกิจอย่างเยี่ยมยอดผมว่าท่านเป็นคนแรกๆเลยมั้งที่คิดถึงเรื่อง
อืม ครับ
SME แล้วก็สามารถจะ link network สร้าง connection ที่ยั่งยืนได้จริงๆผมมองว่า
อืม เพราะจริงๆแล้วก็ต้องยอมรับว่าธุรกิจไม่ว่าจะในอดีตหรือปัจจุบันเนี่ยการอยู่อย่างโดดเดี่ยวโดยลำพังเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลยในสังคมนะพี่ฮะ
ผม สังคมไทย
โดยเฉพาะสังคมไทย
know how ยังไงก็สู้ know who ไม่ได้
<laughs> ใช่ครับใช่
แต่ไม่ใช่ว่า ไม่มี know how ก็ไม่ได้นะ know how ต้องมีนะ
ครับ
แต่ know who เหมือนลมใต้ปีก
อ๋อ
แต่ท้ายที่สุดคุณต้องขยับปีกเองนะ คุณต้องขับ
ลมเป็นเพียงแค่ตัวช่วยพยุงถ้าคุณไม่ขยับปีกคุณก็บินไม่ได้อยู่ดี
ครับคุณต้องรู้วิธีการขยับปีก
อ่าใช่
แต่ถ้าคุณไม่มีลมพยุงปีกคุณบินยังไงก็บินไม่สูง บินยังไงก็บินไม่ขึ้น
อืม อืม
ผมมองงั้นนะ
ตอนนั้นที่ เรียนแล้วเห็นเท่าที่ทราบได้มีโอกาสไป Learn on the Road ที่จีนกับเวียดนามช่วยเล่าประสบการณ์ประทับใจทริปนี้หน่อยได้ไหมครับพี่
จริงๆผมชอบไปทริปพวกนี้กับพี่ๆเขานะฮะ
ครับ
เพราะว่า คนที่นำทริปไปเนี่ยไม่ธรรมดา คนนี้
ฮะฮะ
พี่วิสุทธิ์วิทยาถากรเนี่ยจริงๆตอนที่ผมทำ The Boss สมัยที่ผมจบใหม่ๆผมก็มีโอกาสทำงานสมาคมอะไรต่างๆก็
ครับ
connection ก็ดีอยู่ แต่พอหลังๆพอ คล่องมาเนี่ย พอมีหลักสูตรพวกเนี้ยพี่วิสุทธิ์พาไปพี่พิเชษพาไปพี่เดชสอนพาไปอยู่ on the trip เนี่ยการไปนั่งคุยการดูผมว่าเป็นการขยับให้เราได้เห็นมุมมองใหม่ๆ ทำให้ไฟเรามันรู้สึก มันลุกโชนขึ้นมาอีกเห็นโอกาสทางผมว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ
อืม ครับ
ว่าเราถ้าเราอยู่ในบริบทขององค์กรเรา ก็เก่งนะ เราก็เก่งแต่ก็เก่ง
เก่งอยู่ในองค์กรเราเองอ่ะ
อยู่ในองค์กรเรา
ใช่ครับ
พอไปอยู่ข้างนอกปุ๊บเห็นภาพเห็นธุรกิจเห็นวิธีการคิด มันก็กระตุ้นเราให้เรา รู้สึกเราตื่นตัวมากขึ้นแล้วก็เห็นโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆแล้วก็เห็นน้องๆบอสใหม่ๆที่ไปด้วยผมก็ก็ดีเหมือนกัน
อืม กระชุ่มกระชวย เห็นเด็กๆเขามีความคิดมีความกระตือรือร้นเราก็รู้สึกเราต้องกระตือรือร้นตามไปด้วยใช่ไหม
ก็ช่วยขึ้น เป็น
เป็นไหม
ยังคิดอยู่ว่าจะไปเรียนบอสรุ่นใหม่ๆนี่เราแก่กันไปหรือยังนะ
ยัง จะไปเรียนรุ่นใหม่เลยแล้ว <laughs> เขาไม่
ต้องไปเรียน